สวัสดีท่านผู้ชมที่รักในงานบอนไซทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดูต้นหูกระจงนะครับ เผื่อที่มีใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็จะเป็นบ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนก็แนะนำว่า ถ้าจะเอาต้นกล้าของหูกระจงเนี่ยให้มาที่บ้านนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมได้เล่นบอนไซมานะครับ ก็ยังไม่มีต้นหูกระจงให้ทำบอนไซเลย วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้เร็วมากเลยนะครับ สำหรับต้นหูกระจงนะครับ ในส่วนรากครับ ต้นหูกระจงนะครับ จะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีราก เจริญเติบโตได้อย่างไวมากเลยนะครับ จึงเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่ว่า บางคนเขาไม่ปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่ารากของหูกระจงเนี่ย มันจะไปเจาะในส่วนที่เป็นปูนพื้นบ้านนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าพอมีต้นกล้าที่มันงอกออกมาแถวนี้บ้างหรือเปล่านะครับ จะได้ถอนสักสองสามต้นไว้ทำบอนไซนะครับ เราไปดูกันนะครับต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นกล้าที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ของต้นหูกระจงที่มันหล่นลงมานะครับ ก็มีอยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอนนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะถอนยากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่เคย ไม่เคยเลยนะครับ สำหรับต้นหูกระจงที่ผมได้ทำบอนไซนะครับ ก็เลยยังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับครับ เดี๋ยวเราถอนเลยนะครับ สักสองสามต้นนะครับ โอ้โห โอ้โห ถอนยากอยู่เหมือนกันนะครับ ครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ สองต้นครับผมครับ บางต้นก็ง่าย บางต้นก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็น ก็เป็นอันว่าได้ประมาณห้าต้นนะครับ ครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ได้มาทั้งหมด ห้าต้นครับผม ส่วนต้นนี้มันอยู่ อ่า ใช่อยู่คนละต้นนะครับ เพียงแต่ว่ารากของมันพันไว้นะครับ ก็ได้อยู่ทั้งหมดห้าต้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคลิปการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นหูกระจงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมด้วยครับ สวัสดีครับ